ในคลิปนี้นะผมจะมาสอนวิธีการหา EXP กับหาเงินในเกม Need for Speed Heat นะครับสำหรับมือใหม่เนี่ยไม่ควรพลาดเลยครับในปี 2025 ครับ วิธีการหา EXP นะครับผมให้เราทำการเข้ามาที่โหมดกลางคืนนะครับ หลังจากนั้นให้เรามาที่ garage ตรงกลางตรง map ตรงนี้นะครับ ให้เรามาที่ garage ตรงกลางตรงนี้นะครับ ใครที่ปลดล็อกแล้วก็สามารถ fast travel มาได้ หรือใครยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับ ให้ขับมาตรงนี้เลยนั่นเอง มันจะมี garage อยู่นะครับ ให้เราทำการมาที่ garage นี้นะครับ หลังจากนั้นพอเรามา garage นี้นะครับ ให้เราทำการขับออกมาจาก garage ครับ แล้วให้เราเลี้ยวซ้ายครับ เราเลี้ยวซ้ายมาตรงนี้ปุ๊บ เราจะสังเกตเห็นกำแพงสีขาวด้านหน้านะครับ ให้เราทำการเลี้ยวซ้ายอีกรอบนึงครับ พอเราเลี้ยวซ้ายมาปุ๊บ เราจะเห็นเป็นทางตรงยาวขนาดนี้นะครับ อันนี้เราเข้าสู่การหา EXP แล้วนั่นเองนะครับ ขั้นต่ำนะครับ ความเร็วที่ต้องการนะครับสำหรับรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่หรือเป็นผู้เล่นเก่านะครับ ใครที่จะมาทำเทคนิคนี้นะครับ ต้องมีความเร็วรถนะครับ ห้ามต่ำกว่า 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันแค่แบบ 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเองนะครับ แล้วก็อยู่ที่ว่าคุณจะเร่งขึ้นมาใน 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในกี่วิเท่านั้นเองนะครับ แต่ขั้นต่ำที่แน่ๆเลยว่า 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงรถคุณต้องถึงนั่นเองนะครับ ก็ง่ายๆเลยครับ พอเรามาอยู่ข้างๆ garage เอ้ยไม่ใช่ พอเรามาอยู่ข้างๆกำแพงขาวนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยมันจะเป็นทางตรงอย่างนี้นะครับ ให้เราทำการขับตรงไปเลยครับ ในจังหวะนี้นะครับให้เราขับตรงไปนะครับ ตามทางไปเรื่อยๆนะครับนี่ อันนี้ผมใช้เป็น Audi นะครับ Audi R8 มันก็จะมีความเร็วที่ค่อนข้างจะเร็วนิดนึงนะครับ เป็นรถคู่ใจผมเลยนะครับ นี่พอเราตรงมาปุ๊บมันจะเป็นทางเลี้ยวโค้งอย่างเงี้ยให้เราทำการโค้งไปครับ โค้งตามทางครับ ขับตามทาง อย่าเลยนะครับ เลยนี่ลงน้ำเลยนะ เราตามทางนี้ไปเรื่อยๆครับ เนี่ยครับ พอเราตามทางมาเรื่อยๆนะครับ เราก็จะมาเจอกับห่วงอันนี้นะครับ ซึ่งมันจะเรืองแสงแบบนี้เลยนั่นเอง อันนี้เป็นห่วงที่เวลาเราเข้านะครับ เราเข้าแล้วเราจะได้ EXP แล้วก็ได้ Heat เพิ่มขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ ก็ขั้นต่ำแต่ละห่วงนะครับ ต้องมีความเร็วสูงถึง 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ซึ่งรถผู้เล่นใหม่เนี่ยก็สามารถทำได้นะครับ มาเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ พอเราเหยียบสุดๆมา ไม่ต้องมาเบรกแบบผมนะครับ คือเรามีเท่าไหร่ใส่มาให้หมดนะครับ พอเราขับตามทางมาเรื่อยๆปุ๊บ เราเจอห่วงอันนี้เป็นห่วงแรกครับ เราเข้าห่วงไปเลยครับปุ๊บ นี่พอเราเข้าห่วงปุ๊บนะครับ เราได้ดาวเดียวเมื่อกี้ เพราะเราทำได้แค่ประมาณไม่ถึง 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เราจะได้ดาวเดียวนะครับ เราได้ EXP นะครับ เราได้ R มาประมาณ 200 นิดๆนะครับ ซึ่งมันฟังดูเหมือนน้อยนะครับ แต่ที่จริงเนี่ยเรายังไม่ได้มี Heat มาคูณนั่นเองนะครับ พอเราเข้าห่วงแรกตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับ ให้เราทำการขับตามมาเรื่อยๆครับ นี่ขับตามทางมาเลยครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ ขับตามทางมาเรื่อย คือใครที่เพิ่งมาครั้งแรกเนี่ย ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆช้าแบบผมแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่เห็นไหมเราตรงมาเรื่อยๆเลยครับ นี่เราตรงมาเรื่อยๆปุ๊บ เลาะน้ำมาเรื่อยๆเลยเห็นไหม แล้วหลังจากนั้นก็โค้งครับ เราจะมาเจอห่วงที่2นั่นเองนะครับ ห่วงที่2อันนี้นะครับ ใครที่โค้งมาเนี่ยผู้เล่นใหม่เนี่ยส่วนมากเนี่ยจะไม่ค่อยได้ดาวตรงนี้กัน ก็คือแบบว่าไม่ถึง 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกันตรงนี้นะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่า ใครที่แบบขับมาเนี่ยมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดครับ เนี่ยฮะพอเราโค้งตามทางเลาะน้ำมาปุ๊บนี่ให้เรามีเท่าไหร่เราใส่มาให้หมดครับนี่ผมไม่ต้องกดบูทครับปุ๊บ1ดาว2ดาวนะครับเมื่อกี้น่าจะได้ประมาณ180กิโลเมตรต่อชั่วโมงประมาณนั้นนั่นเองครับพอเราเหินมาจากตรงจุดนี้นะครับปุ๊บ ห่วงที่2ใช่ไหมให้เราตรงมาเลยครับ ตรงมาเลาะทางน้ำมาเรื่อยๆเลยเห็นไหมเนี่ยข้างขวาเรายังเป็นน้ำอยู่เลยครับคือง่ายๆคือให้เราเลาะขวามาเรื่อยๆแบบริมน้ำมาเรื่อยๆนะครับนี่ เราเลาะมาจังหวะนี้ปุ๊บ เราจะเจอจุดจ้ำตรงนี้ครับจ้ำไปตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับเห็นไหมเราเลาะน้ำไปเรื่อยๆเลยครับข้างขวาก็ยังเป็นน้ำอยู่นะเนี่ยเราตามทางไปเรื่อยๆเนี่ยเราเลาะขวามาเรื่อยๆเลยครับตามทางมาเรื่อยๆเลยปึ๊บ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 อ่ะห่วงที่3นะครับจะอยู่ทางด้านหน้านั่นเองนะครับนี่เห็นไหมทางด้านหน้าจะเป็นทางเหินที่แบบเหินใหญ่นะเขาเรียกว่าเหินใหญ่มันจะเหินไกลนิดนึงครับซึ่งตรงเนี้ยใครๆก็น่าจะทำได้3ดาวแหละเพราะว่ามันเป็นจุดที่ว่าทางตรงยาวมากเลยนะครับนี่หลังนั้นเราก็ทำตามตรงครับเนี่ยเราก็ยังอยู่ริมน้ำอยู่เห็นไหมเนี่ยเราเลาะน้ำมาเรื่อยๆแล้วเราก็ตรงตรงนี้ครับแล้วเราก็ทำการเหินปุ๊บนี่ฮะไอ้ตรงจุดตรงนี้ต้องระวังให้ดีๆนะครับระวังเหินไปชนตึกแทนนะเราต้องเหินลงมาตรงนี้นะครับนี่พอเราเหินลงมาจากจุดตรงนู้นปุ๊บนี่เราก็ทำการตรงมาตรงนี้เลยครับอันแน่กำแพงตรงข้างๆนี่คุ้นๆไหมนั่นแหละครับผมนี่ฮะกำแพงขาวเหมือนเดิมเลยครับเหมือนตอนที่เราเริ่มเลยนั่นหมายความว่าเรากลับมาจุดเริ่มต้นเหมือนเดิมนะครับนะ แล้วเราก็ทำการทำตามทางมาอย่างนี้เลยครับนี่เป็นไงคุ้นๆไหมถนนเส้นนี้ครับก็คือถนนที่เราออกจากกาลาดมานั่นเองนะครับก็เป็นกำแพงขาวเหมือนเดิมนะครับนี่ทางขวาเรา เราก็เข้าสู่วงโคจรเดิมเลยครับคือการตามทางไปเรื่อยๆครับเนี่ยผมแบบว่าไม่ได้3ห่วงนะไม่ได้3ดาวทุกห่วงนะดูดิไอเลนที่ผมได้มาเนี่ยก็ 3,400 นะครับก็คือ EXP 3,400 นะครับแล้วเดี๋ยวพอ Heat ขึ้นเป็นเลเวล1เนี่ยมันก็คูณเข้าไปอีกนะ ถ้าใครแบบว่าเนี่ยวนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับนี่เห็นไหมตามทางครับนี่ อันนี้ผมจะแบบ เร็วขึ้นนิดนึงแล้วนะครับนี่ตามทางตามริมน้ำมาเรื่อยๆนะครับ ตามทางมาเรื่อยๆปึ๊บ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 เนี่ยตรงอย่างเดียวเลยครับตรงตามทางมาเลาะขวามาเรื่อยครับลอดห่วง1ครับนี่ Heat level 1แล้วมันก็จะคูณ1ไปครับตอนนี้คือ EXP ที่ผมได้เนี่ย 8,000 แล้วถือว่าเร็วนะครับเนี่ยตามทางมาเรื่อยเนี่ยเลาะริมน้ำมาเรื่อยๆครับแต่ก็มาเหินตรงเรือยอชต์ตรงนี้ครับปึ๊บ เหินไปตอนนี้ผมได้2ดาวครับมันต้องทำให้ได้200กิโลเมตรต่อชั่วโมงนับถึงได้3ดาวเนี่ยเราตามทางมาเรื่อยไหมเนี่ยเลาะริมน้ำทางขวามาเรื่อยๆเลยครับเหมือนที่ผมสอนเป๊ะเลยครับแล้วก็มาเหินเล็กตรงนี้ครับหลังนั้นปุ๊บเราก็ทำการเลี้ยวซ้ายมาแล้วตรงนี้ก็เป็นทางตรงยาวตรงห่วงนี้ครับหลังนั้นเราก็มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดครับระวังตึกนะครับพยายามอยู่กลางๆเอ้ยมันก็จะมีรถมาขวางเราประมาณนี้นะครับโอ้โห ไอ้รถ NPC ไอ้รถตัวประกอบอยู่ๆก็มาจอดขวางทางเหินนะครับเสียไปเลยวงหนึ่งนะครับไม่ <laughs> เป็นไรพอเราเหินลงมาครับเราก็กลับไปอยู่ตรงกำแพงขาวอีกรอบนึงเดี๋ยวผมจะทำให้อีกรอบนึงแล้วกันนะครับเมื่อกี้ผมพลาดไงโถ่เฮ้ย นะฮะเราก็ทำการเลี้ยวซ้ายมาอันแน่กำแพงขาวอยู่ทางขวาอีกแล้วกลับมาวงโคจรเดิมครับหลังจากนั้นเราก็ตรงมาเลยครับนี่ฮะ ตรงมาเลยครับนี่ผมเอาจริงนะรอบนี้นะครับตรงมาครับหลังจากนั้นทางโค้งทางซ้ายนะครับอันนี้ให้ชะลอนิดนึงครับเดี๋ยวจะพุ่งลงน้ำครับเฮ้ยเกือบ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 ฮะเนี่ยแล้วเราก็ทำตามทางมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะเจอห่วงแรกตรงนี้ครับมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดครับปึ๊บ ได้มา3ดาวผมนี่ได้ EXP มา 2,000 ครับเนี่ย EXP ผมขึ้นหมื่นเลยเห็นปะคือถ้า Heat 5นี่ก็คูณ5ไปนี่คือแบบแต่ละห่วงจะได้แบบเยอะมากเลยนะครับ เนี่ยฮะแล้วก็ทำการอย่างนี้ไปเรื่อยแล้ว Heat ขึ้นไวด้วยนะทำอย่างนี้นะครับเนี่ยฮะตามทางไปเรื่อยครับเนี่ยเลาะริมน้ำมาเรื่อยๆปึ๊บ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 มาเจอเหินเล็กครับผม คือทำอย่างเงี้ยจนถึงประมาณ Heat 5นะครับคุณจะได้ EXP ถึง1ล้านเนี่ยภายในไม่กี่นาทีเท่านั้นนะครับผมตีไปเลยนะประมาณครึ่งชั่วโมงถ้ารถคุณแรงพอนะครับ จังหวะนี้เหินนี้ไม่พลาดครับผมนี่3ดาวชัวร์ๆครับวึบเรียบร้อยครับผมนี่ EXP เราก็ขึ้นมา 15,000 แล้วครับตอนนี้ EXP เราจะคูณ2แล้วเดี๋ยวผมจะทำให้ถึงคูณ2นะเดี๋ยวผมจะวนให้ดูอีกรอบนึง อันนี้ผมจะแบบใส่สุดแล้วนะ เรา3ดาวทุกห่วงไปเลยนะครับนี่กำแพงขาวทางขวาครับเราเจอกำแพงขาวทางขวางี้ครับแน่นอนครับตรงไปเรื่อยๆเลยครับผมแล้วก็เลี้ยวซ้ายด้านหน้าอ๋อมันจะมีอย่างหนึ่งนะครับหลายๆคนกลัวนะครับถ้า Heat สูงเนี่ยตำรวจมันจะก็ยิ่งเก่งใช่ไหมแต่ไม่ต้องห่วงครับตำรวจไม่ไล่แน่นอน เราเหินปุ๊บหลุดจากตำรวจปั๊บแน่นอนนะครับ เพราะนั้นเนี่ยจุดเนี้ย การหา EXP เนี้ยไม่ต้องกลัวตำรวจเลยเพราะว่าเหินปุ๊บตำรวจหลุดตำรวจแบบตำรวจหายแน่นอนครับ คือเนี่ยแค่เหินแค่นี้ตำรวจก็ไม่ตามแล้วนั่นเองนะครับใครที่เจอตำรวจแบบจาก Heat 5แล้วเอ้ยกลัวจะเกมอะไรนู่นนี่นั่นนะครับเพียงแค่คุณเหินเนี่ยมันก็ไม่ตามแล้วนะครับ ก็คือหลุดได้ง่ายๆครับสำหรับตำรวจจาก Heat 5นะครับผมลองมาแล้วโธ่ นะฮะตามทางมาเรื่อยๆครับนี้เหินสุดท้ายครับวันนี้เรา Heat คูณ2แล้วนะดูครับ3ดาวเราจะได้ EXP เท่าไหร่ครับอันนี้แค่ Heat 2นะแค่คูณ2นะครับดูดิ3ดาวได้เท่าไหร่ ได้มา 3,600 นะครับเนี่ยตอนนี้เรามี EXP ประมาณ 29,000 แล้วตอนนี้ Heat 2นะครับก็เดี๋ยวเราจะลอง เข้า garage นะครับไปดูซิว่า 29,000 เนี่ยจะคูณได้ EXP เท่าไหร่นะครับ ซึ่งก็มันได้ไม่เยอะหรอกแต่ว่าเราก็เสียเวลาการทำแป๊บเดียวเองอะ่ะมันก็ได้มาแบบหลายหมื่นแล้วนะ เนี่ยครับ หลังจากนั้นเราก็เข้า garage เดิมนะครับเข้า garage ที่เราออกมาเลยตอนแรกนะครับ Night End เนี่ยมาแล้ว อันนี้ EXP ที่มันขึ้นโชว์นะครับที่จริงเราได้มา 14,900 นะครับพอเราคูณ2ไปปุ๊บเราได้ 29,000 นั่นเองนะครับก็ตามนั้นเลยนะครับตามที่มันขึ้นตรงทางซ้ายนะครับแล้วคิดดูดิถ้าเราได้คูณ5นะโอ้โหแป๊บเดียวแสนแป๊บเดียวล้านนะครับ ลองไปทำตามกันดูครับ ต่อมานะครับผมวิธีการหาเงินในเกมนะผมการันตีเลยนะครับว่าครึ่งชั่วโมงเนี่ยจะได้1ล้านแน่นอนครับหรือเกือบๆ1ล้านแน่นอนนะผมก็วิธีการหาเงินในเกมนะครับให้เราเข้ามาที่โหมดกลางวันนั่นเองครับให้เราเข้ามาที่โหมดกลางวันครับหลังจากนั้นให้เรามาที่การาดด้านขวาตรงนี้นั่นเองนะครับก็ Garage ด้านขวานี้ครับส่วนใหญ่เนี่ยถ้าใครเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยมันจะยังไม่ปลดล็อกนะครับก็วิธีการสังเกตง่ายๆเลยครับมันจะอยู่ทางขวาแบบขวาเกือบล่างนิดนึงนะครับนี่ตรงนี้นั่นเองนะครับให้เราสังเกตถนนเส้นยาวๆตรงนี้ก็ได้นะครับนี่ที่เป็นสะพานแบบเหมือนเป็นข้ามทะเลนะครับ garage มันจะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับใครที่ยังไม่ได้ปลดล็อกเนี่ยก็ขับรถมาตรงนี้นะครับเพื่อปลดล็อกนั่นเองใครที่ปลดล็อกแล้ว fast travel มาได้เลยนะครับ พอเรามาถึงจุด garage ตรงนี้นะครับให้เราไปที่ตรงนี้ครับมันจะเป็น ramp กระโดดนะครับจะอยู่ตรงสะพานนะครับสะพานข้ามทะเลของเราตรงนี้นั่นเองนะครับ มันจะมี ramp ตรงนี้นะครับผมก็ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยมันอาจจะยังไม่ปลดล็อกนะครับคือผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่าถ้าใครยังไม่ปลดล็อกเนี่ยต้องเล่น story mode ไปเรื่อยๆก่อนหรือเปล่าหรือว่าลองขับมาดูตรงนี้เลยก็ได้นะครับเผื่อมันจะปลดล็อกให้นั่นเองนะครับอันนี้ผมไม่มั่นใจและต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าใครมีนะครับก็ขับมาตรงนี้นะครับหรือว่าใครไม่มีเนี่ยขับมาดูก่อนก็ได้นะครับมาตรงนี้เลยครับนี่ Mark GPS ไปก็ได้ครับ พอเราออกจาก garage ปุ๊บให้เราทำการเลี้ยวขวามาตรงนี้ครับ เราตามทางไปเลยไม่ยากเลยครับไม่ยากจริงๆขวาอย่างเดียวครับหลังจากนั้นพอเรามาถึงตรงนี้ครับมันจะเป็นทางแยกซ้ายกับขวาอย่างนี้เห็นไหมมันจะมีทางเส้นที่ไปถนนปกตินะครับกับทางซ้ายที่ไปทางเหมือนเป็นเขตก่อสร้างนะครับให้เราเลี้ยวซ้ายไปนั่นเองครับนี่ให้เราไปเส้นถนนทางด้านซ้ายนะครับหรือว่าเป็นเส้นถนนอันล่างสุดนั่นเองนะครับนี่เห็นไหมอันล่างสุดนะไม่ใช่อันบนนะเส้นถนนอันล่างนะครับนี่ พอเรามาถึงตรงนี้นะครับจะสังเกตว่ามันจะเป็นแบบว่าเหมือนกำลังก่อสร้างทางอยู่อะไรประมาณนั้นนั่นเองครับซึ่งเห็นห่วงด้านบนไหม อันนี้เป็นแรมที่เราจะไว้หาเงินนั่นเองนะครับเป็นแรมหากินเลยเนี่ยหาเงินง่ายมากนะครับก็เนี่ยให้เราทำการขับไปก่อนครับ ทางขึ้นไปแรมนะครับ ทางขึ้นไปแรมจะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับนี่มันจะเป็นท่อตรงนี้นะครับเป็นท่อโดเรมอนนะครับก็ให้เราทำการขึ้นไปนั่นเองครับ ขึ้นไปในบนแรมเลยครับนี่จะสังเกตว่านี่ครับเราจะมีห่วงข้างหน้าแล้วนะครับซึ่งกลางคืนเนี่ยมันจะเป็นห่วง EXP กลางวันมันจะเป็นห่วงได้เงินนั่นเองนะครับก็ วิธีการทำง่ายๆนะครับดูแล้วจำก่อนนะครับแล้วค่อยไปทำตามนะครับให้เราทำการขับรถมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดครับเหยียบใส่ในตรงในตัดมาหลังนั้นก็เหินลงไปด้านล่างแบบนี้นะครับ ร่างจะกระดกลิ้นทำไมล่างนะครับก็ประมาณนี้เลยแล้วมันก็จะวาร์ปกลับขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะครับแล้วเราก็จะได้เงินนะครับง่ายๆเห็นไหมคือให้เราทำการเหินลงไปแล้วก็หักซ้ายนะครับหักพวงมาลัยไปทางซ้ายปุ๊บให้มันลงไปตรงหญ้าหรือตรงทะเลนะครับแล้วมันก็จะวาร์ปขึ้นมาครับนี่ผมได้2ดาวได้เงินมา 5,000 ผมได้เงินมา 5,000 ภายใน3วิ ไงง่ายปะ3วิ 5,000 3วิ 5,000 แป๊บเดียวแสนแป๊บเดียวล้านครับก็ สำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยผมแนะนำนะครับให้มีรถมีความเร็วประมาณ120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแบบว่าพอถึงตรงแรมตรงนี้ปุ๊บ กระโดดจ้ำลงไปปุ๊บ อ่ะประมาณ100กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ทำได้แล้วนะจริงๆอ่ะเมื่อกี้ผมเหยียบประมาณ102 130นะครับก็ได้2ดาว นะครับคือแสดงว่าน่าจะประมาณ100กิโลเมตรต่อชั่วโมงพอคุณเหินลงไปปุ๊บคุณต้องแตะให้ได้100กิโลเมตรต่อชั่วโมงคุณจะได้1ดาว1ดาวจะได้ EXP เอ้ยจะได้เงินเท่าไหร่มาเดี๋ยวเรามาดูกันครับ1ดาว โอ้โหนี่ไม่ถึงมันต้อง100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเดี๋ยวนะถอยก่อน เนี่ย100กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ นี่100กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้1ดาวได้เงินมา 3,400 หรือว่าจะมีอีกวิธีนึงนะครับพอคุณเหินขึ้นมานะครับเอ้ยพอคุณเหินลงไปแล้วคุณวาร์ปกลับลงมาเนี่ยให้คุณถอยหลังนิดนึงครับระวังตกนะครับตรงนี้มันจะเป็นกับดักนิดนึงนะครับให้ถอยหลังมาตรงนี้ครับ ให้ถอยหลังแบบเกือบตกมาตรงนี้หน่อยนิดนึงครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ ซัดไปเต็มแรงเลยครับนี่ซัดไปเต็มแรงอย่างนี้เลย ปึ๊บแล้วเหินลงไปตรงหญ้านะครับหรือว่าตรงทะเลนะครับปึ๊บ วาร์ปกลับมาครับได้2ดาว 5,000 บาท ได้มาแล้ว 5,000 ภายในประมาณ3วิถึง5วินะครับนี่ใครที่มีรถแรงๆหน่อยแบบแรงต้นจัดๆเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยครับไม่ต้องกด boost ก็ได้เนี่ย110กิโลเมตรต่อชั่วโมงเมื่อกี้ผมประมาณ115กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยก็ได้2ดาวแล้วนะคือถ้าเหินลงไปได้แค่แบบ115กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นรถแบบผู้เล่นใหม่เนี่ยก็ได้รอบละ 5,000 และ3วิ 5,000 3วิ 5,000 โอ้โหชิลนะครับ แบบเนี่ยเหินลงไปเงี้ยปึ๊บโอ้โหชิลนะแต่อันเนี้ยผมได้ดาวหนึ่งอะแค่ดาวหนึ่งก็ได้มา 3,400 แล้วแบบโอ้3วิ3วิ 3,000 3วิ 3,000 แบบโอ้สบายนะครับอันนี้ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่จริงๆนะครับก็ อาศัยการแต่งรถนะครับให้มันแรงต้นแบบจัดๆนิดนึงนะครับมันจะได้แบบว่าง่ายๆนะครับก็แนะนำเลยไปวิ่งหาเก็บเวลก่อนนะครับแล้วก็ค่อยหาเวลเสร็จแล้วค่อยมาหาตังค์ก็ได้นะครับ พอเราเวลสูงๆแล้วเนี่ยเราก็ค่อยมาหาตังค์เงี้ยแล้วก็ค่อยๆไปค่อยๆไปไปเรื่อยครับเนี่ยเก็บเงินไปเรื่อยผมก็เริ่มจากการแบบเก็บดาวหนึ่งเหมือนกันนะครับไปเรื่อยๆแล้วหลังจากนั้นเนี่ยแต่งรถไปเรื่อยๆก็ได้2ดาว แล้วก็มากสุดก็คือ3ดาวนะครับแต่ว่า3ดาวคือต้องไปชาร์จไกลๆนิดนึงนะครับขนาดคันเนี้ย Audi ที่ผมขับอยู่เนี่ยแม่งยังไม่ได้3ดาวเลยนะถ้าแบบเนี้ยถ้าเหินอย่างเงี้ยคือต่ำเอ้ยคือมากสุดก็คือ2ดาวเองครับเนี่ยเห็นไหม มากสุดได้แค่2ดาวเองนะครับแต่ก็ได้รอบละ 5,000 แล้วเนี่ยแต่ถ้าเราเผลอเหินลงไปนะครับ เหินผิดอุ้ยเหินผิด เรียบร้อยครับมันไม่ได้รีกลับขึ้นไปนะครับเพราะนั้นเราก็ต้อง ถอยรถขึ้นไปใหม่นะครับนี่ผมจะโชว์3ดาวให้ได้เลยมาปึ๊บ3ดาวไป3ดาว3ดาว3ดาวปึ๊บ3ดาวไหมอยากรู้ว่าได้เท่าไหร่3ดาวได้ 6,900 คือถ้าใครรถแบบแรงต้นแรงๆนะคือแบบรอบละ 7,000 อ่ะ คือแบบ3ดาว 7,000 7,000 จะโอ้แป๊บเดียวล้านครับโหสบายเลยอ่ะ จริง เนี่ยฮะ ปึ๊บอันนี้เท่าไหร่วะเนี่ย2ดาว โอ้โหเนี่ย2ดาวก็ 5,000 แล้วก็เหลือๆเลยครับแป๊บเดียวแสนแป๊บเดียวล้านนะครับก็ตามนี้เลยครับผมสำหรับการหาเงินนะครับแล้วก็การหา EXP นั่นเองนะครับผมในปี 2025 ก็ยังใช้ได้ปกติอีกเช่นเคยนะครับก็ชิลๆนะครับใครที่เอาไปลองใช้นะครับแล้วใช้ได้จริงนะครับหรือว่าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามชมกันมาณที่นี้นะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ